เกี่ยวกับกิจกรรมยามค่ำคืนน่ะ ความจริงที่หมู่บ้านไทจูยังไม่มีใครรู้ ในตอนแรกก็มีแค่ลูนั่นแหละ แล้วเทียก็เข้าพักก็เพิ่มเข้ามา หลังจากนั้นไฮเอลฟ์เจ็ดคนก็เข้ามาร่วม แล้วก็มีไฮเอลฟ์อีกห้าคน ในตอนนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากบ่นแต่ก็นะ ตรงจุดนั้นมันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนัก งั้นก็ช่างมันเถอะ หลังจากนั้นไฮเอลฟ์อีกสี่สิบสองคนก็เข้าร่วม ยังมีแอนและเมดคนอื่นๆมาเพิ่มอีก อย่างที่คาดมันมากเกินไป ดังนั้นผมจึงต้องปฏิเสธ ผมขอ ผมก็มีข้อจำกัดในสิ่งที่อยากจะพูดนะ มีเพียงคนที่อยากทำเท่านั้น ที่ผือที่ถูกเพิ่มเข้ามา คนที่ทำให้ผมแปลกใจมากที่สุดคือแอน นายท่านคะ เพราะเธอมักจะรักษาระยะห่างที่เหมาะสมเสมอ ยังแปลกใจอยู่เลย แม้แต่ว่าเธอเป็นคนกล้าแสดงออกก็ตาม ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ แกนมาเรียและคูเดลและโคลอนก็กลับมาถึงหมู่บ้านพร้อมกับลิซาร์ดแมนบางคน ผมดีใจสุดเลยล่ะ ในที่สุดก็มีเพศชายเพิ่มขึ้น ผมอยากจะเป็นคนเดียวที่ทำกับพวกสาวๆนะ แต่ผมกลัวขัดความรับผิดชอบ ด้วยจำนวนนั้นตั้งขนาดนั้นผมไม่ไหวหรอก และความหวังก็มีเพิ่มขึ้นคากาไงล่ะ ดังนั้นจริงๆแล้ว พวกเราออกลูกเป็นไข่น่ะ เป็นความหวังที่ไร้ค่า เขาบอกว่าในบางเดือนเพศชายจะผสมพันธุ์กับเพศหญิง และเพศหญิงก็จะวางไข่ ท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ดูเหมือนผมยังจะผ่อนคลายไม่ได้เลยแฮะ และในวันหนึ่งก็มีข่าวมาถึงผม ลูกำลังตั้งครรภ์ อู้ ผมมีความสุขมากจนแทบใจเย็นลงไม่ได้เลย ทุกคนก็ดูตื่นเต้นมาก มันคุ้มค่าแก่การลองนะ แต่ดังนั้นจำนวนคนที่สนใจที่จะทำมันกลับคับค้าน ฉันจะไม่แพ้ลูอีกเด็ดขาด นี่ก็เพื่ออนาคตของเหล่าไฮเอลฟ์ พวกเราเหล่ายักษ์ก็จะไม่ยอมแพ้ค่ะ เออ ผมก็เข้าใจนะว่าพวกเธอรู้สึกยังไงแต่มันจะเป็นปัญหานิดนึงถ้าพวกเรามีแต่คนท้องเยอะเกินเวลาเดียวกัน ในเวลาเดียวกันผมได้รับคำขอให้สามารถวางไข่ที่บ่อน้ำ ลิซาร์ดแมนเพิ่มจำนวนโดยการวางไข่ เพศหญิงทั้งหมดห้าคนก็ได้ออกวางไข่ ผมไม่มีปัญหากับสำหรับเรื่องนั้น แต่การวางไข่ตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดี ดังนั้นผมจึงสร้างพื้นที่ขนาดเล็กข้างๆบ่อน้ำ พวกเขาดีใจที่พวกหมาป่าและเด็กๆของซาโบตงอยู่ที่นั่นทำให้สถานที่นั้นปลอดภัยสำหรับการวางไข่ เราจะรูไข่ให้เอง หวังว่าพวกเขาจะโตมาเป็นสุขโตมามีสุขภาพที่แข็งแรงนะ ท่านพี่ขอแสดงความยินดีเรื่องตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ฟูฟูขอบใจจ้ะ แล้วก็เราเป็นแวมไพร์นะคะ ไม่ใช่ว่าต้องเพิ่มจำนวนด้วยการทำพันธสัญญาหรอคะ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าฉันดันท้องแล้วนะสิ ดังนั้นมาทำอะไรตอนนี้ก็ช่วยไม่ได้แหละ อา จากฤดูใบไม้ผลิปีนี้เราก็มีนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันเด็กๆของซาบุตงก็ออกเดินทางไปตามปกติ แค่พวกหมาป่าไม่ได้ออกไปหาคู่เลยและส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตั้งครรภ์ผมคิดว่ามันยากเกินไปที่จะควบคุมจำนวนพวกมันด้วยตัวเอง แค่ แต่แล้วพวกมันบางส่วนก็ออกไปเป็นกลุ่มเอง พวกเราจะไป ผมไม่รู้นะว่าพวกมันจะออกไปทำอะไรแต่ผมมีความรู้สึกว่าพวกมันจะไม่กลับมาเร็วๆนี้ แต่ก็ดีตราบใดที่พวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่ผมจะรู้ตัวอีกทีก็ฤดูใบไม้ร่วงซะแล้ว เราเริ่มต้นชีวิตในฐานในหมู่บ้าน การค้าและเริ่มทำการค้ากับหมู่บ้านเฮเวลีน แน่นอนว่าผมก็วางแผนไปด้วยเช่นกันแต่ว่ามันอาจจะสร้างความประทับใจได้ไม่ดีถ้าหัวหน้าหมู่บ้านไปที่นั่นในการซื้อขายครั้งแรก เออ เป็นงั้นเหรอ ไม่ได้ค่ะ และด้วยเหตุผลนั้นพวกเธอจึงไม่ให้ผมไป เธอพูดถูก ดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่าใครจะไปโดยการเป่ายิงฉุบ และผู้ชนะคือเทีย เธอมาพร้อมกับลิซ่าแมนห้าคนและไฮเอลฟ์อีกสิบคน เลือกผ่านการจับฉลาก ทั้งหมด สิบหก คนที่จะไปส่งสินค้าอย่างน้อยก็เป็นแผนนะแต่เขามาอีกแล้ว หืม หมู่บ้านนั่นน่ะเหรอ ข้าจะช่วยเจ้าขนถังไวน์นั่นเอง โดเรียมมาที่นี่เป็นครั้งคราวและเมื่อใดตามที่เขามาอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่า อ้าว ดื่มเลย เมียและลูกสาวของเขาน่ะ นี่เจ้าฟังข้าอยู่หรือเปล่า เขากินอาหารดื่มไวน์และเขาก็เริ่มเมาๆ จากนั้นพ่อบ้านก็จะมารับเขาในวันถัดมา จนกลายเป็นนิสัยไปแล้ว แต่ผมหวังว่าเขาจะไม่เข้าใจผิดหรือว่าที่นี่เป็นผับหรืออะไรทึ่งๆนั้น ความจริงที่ว่าเทียและลูไม่น่าไม่บ่นเลยเป็นข้อพิสูจน์ว่า ไม่สิเดี๋ยว บางทีพวกเธออาจจะยอมให้เขาดื่มและกินเฉยๆก็ได้ ขออภัยที่มารบกวนครับ ถ้ามีคนถามว่าน่ารำคาญไหม ก็ใช่ เขาเป็นคนที่น่ารำคาญ แต่เขาก็นำของขวัญมาทุกครั้งที่เขามา ดังนั้นผมจึงไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ง่ายๆ ดูเหมือนว่ามันนำมาซึ่งประโยชน์มากกว่าอันตรายดังนั้น ในทางกลับกัน ด้วยความช่วยเหลือจากโดเรียมในการขนส่งสินค้า ดูเหมือนว่าการเดินทางสิบวันจะเสร็จเร็วกว่าที่คาด เราตัดสินใจจะนำสินค้าเหล่านี้ไปขาย หมู่บ้านฮาวาลีน คนจากหมู่บ้านไทจูจะมาจริงๆน่ะเหรอ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ เราทำให้เขาได้รู้ถึงชะตากรรมที่คาดไม่ถึงแน่ๆ หรือบางทีพวกเขาอาจจะติดอยู่ในหุบเขา หืม มีอะไรกันเหรอ นั่น นั่น นั่นอะไร นั่นมันตัวอะไร มันกำลังบินอยู่บนท้องฟ้านั่นไง มังกรเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ได้จะมา ในทิศทางไม่ใช่หรอ เทียและขบวนสินค้ากลับมาตามที่วางแผนไว้ พวกเราขายทุกอย่างเลยค่ะ พวกเขาชอบสินค้าทุกอย่างจากหมู่บ้านของพวกเราเลยค่ะ ตอนแรกค่อนข้างที่จะระมัดระวังด้วยล่ะค่ะ มันเหมือนกับขนมน้ำผึ้ง เมื่อเราได้ลิ้มรสชาติ พวกเขาก็รวมตัวกันและก็แลกเปลี่ยนทุกอย่างในลานหมู่บ้าน ในทางกลับกัน ไวน์ก็ไม่เหลือแล้ว เออ เป็นเพราะผมบอกเขาว่าเขาสามารถดื่มไวน์ที่เหลือได้หรือเปล่า ฉันพนันได้เลยว่าเขาเริ่มเศร้ามากขึ้นทุกครั้งที่เราขายไวน์ เทียเรามาฉลองในเย็นวันนี้ โดเรียมเราจะเสิร์ฟไวน์ด้วยนะ ตามที่คาดไว้ในตัวหัวหน้าหมู่บ้าน เจ้านี่ช่างรู้วิธีพิชิตใจคนซะจริง นี่คือความใจดีของหัวหน้าหมู่บ้านไงล่ะ